สวัสดีครับ ผมนายาคนเกษตรครับ มื้อนี้เช้าวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ผมอยู่ที่ตลาดนัด โคกระบือ ตลาดนัดวัวควาย บ้านจำมืนตำบลบ้านเดืออำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิครับ ครับผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ช่องน้ายาคนเกษตรนะครับ การถ่ายทำคลิปก็สิพาพี่น้องไปหาสอบถามราคางัวนะครับ พี่น้องไปเปรียบเทียบราคางัว สำหรับผู้ที่มีงัวอยู่ในบ้านนะครับ ว่าราคางัวมัน ถูก หรือมันแพงคิดว่านะครับ ในภาพรวมๆแล้วที่ผ่านๆมาผมก็ว่ามันถูกนะครับ ราคามันถูกหลายพี่น้อง เนาะผู้เพิ่นที่มาซื้อก็หลายอยู่มื้อนี้ผมสังเกตเบิ่งว่า ตอนที่เดินเข้ามานะครับ คนหลายนะครับ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องเขาไป หาเดินสำรวจไปสอบถามราคาครับ อ่าผู้ใดมาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับช่องน้ายาคนเกษตรไป พาพี่น้องเขาไปย่างหาเบิ่งครับ
กินเหล้าขาวหนาเจ๊ขาวเด้อท่านนี่บอกให้
ห้อยสุริยะครับ เรา เป็นนายห้อยควายครับ บ่ทันได้ถามเราเลยมื้อนี้ว่าเรามีควายมาบ่ นะครับ มื้อนี้ควายก็บ่หลายดอกครับ
เราบ่ทันเฒ่าดอกแขวบ่ทันเกิดเจ้าก็ได้เว้ย
แต่เจ้าเกิดก่อน
เราบ่ทันได้มีแขวอยู่
ก่อนบักตีวีหนึงเด้
ซื้อขายกันเท่าไหร่ก็ตัวเนี่ย
เออ
ซื้อขายกันเท่าไหร่เนี่ย
อันซื้อขายกันหกพันห้าร้อย
เนี่ย
ครับ
เนี่ยผมรู้จักเราฉัน
นั่น
หกพันห้าร้อยบาท
เชี่ยวกัน
โอ้ย
เออไม่ถึงหมื่น
มันคือเป็นตะพอซื้อคักแถวบางงอนเนี่ยเนาะ
โอ้มพอซื้อหลาย
เอาไปใช้งานได้เบี้ยงเหรอ
ฮะ
หาไปใช้งานแบบนี้เนาะ
โอ้เบิดเท่านั้นอืมให้เลี่ยมหนึ่งน้อยก่อนอืม
เออ
เฮ้ย
ราคาเนี่ย
เฮ้ยเที่ยวกูให้มึงกำไรร้อยหนึ่งกูซื้อขึ้นได้บ่วะ
บวกแค่ เป็นบ้าดิ
<laughs>
วีเอาไปขายได้หลายก็นี่ด้วย
ครับ หกพันห้าร้อยบาทครับ
บอกกูอยู่ว่าเนี่ยลงรถไป
งัวผูนะครับงัวผูน้อย นะครับ
นี่ละหัว
บ่ถึงหมื่นครับ
โบกแข้งโบกขาส่วนสัดส่วนมันดีหน้าตามันได้สูงเออ
อืม สูง เออได้สูงเลยล่ะ
เออสูงดีแข้งขาได้ราคาหกพันห้าพันบาทตามปกติซื้อในตลาดนี่ละ
ครับ ราคาบ่เออ เออ
อืมเบื้องนั้นบ้านซ่องห้องหอพวกเจ้าสิขายราคาเท่าไหร่ก็พิจารณาในตลาดเอาเปรียบเทียบครับ
ครับ ไปเปรียบเทียบราคาเอาเนาะ ครับ
เปรียบเทียบราคาเอา
นี่ราคาครับไม่ถึงหมื่นบาท
อืมไม่ถึงหนึ่งบาท
ครับ ให้เปรียบเทียบเนาะครับราคางัว
เปรียบเทียบ
ครับ
อืมเปรียบเทียบให้ทุกท่านไปเบื้องพวกน่ะ ซื้อแม่นรถไปยังมันบ่มีทางโซ่เป็นรุ่นเนี่ย ไป ยายแจงแม่บ้านยังสั่งมาบอกว่าหัวผูกน้าไว้ตัวเหรอ
<laughs>
<laughs> ซื้อแม่รถเลยห้วยมักนะถ้ามันหล่อๆแหลนๆคือตัวสั้นบ่ซื้อมันแข้งขามันสั้นบ่ซื้อ
อืม
อืมถ้าแข้งขาแบบหล่อๆเลี้ยวบ่ซื้อ
เออ
อืมเพราะมันมันประกอบกับโตมันนะแข้งขามันประกอบกับโตมันงวนน่ะมันสิบุกไงเขาขายแม่นออกไปแล้ว
โอเคครับ เออ เออ
อืม
ครับ
อืมนั่นละ
หกพันห้าร้อยบาทครับ
เออตกพันห้าร้อยบาท
ครับย่างเข้าไปเบิ่ง ครับ สวัสดีครับ
โอ้ยผมไปซื้อขึ้น
สวัสดีครับห้อยจอนได้ตัวใดมาครับมื้อนี่ นี่บ่ โอ้
ดีที่ตายแล้วเหรอ
มีลูกบ่หรือจังได
ครับ เปิดไว้สิบแปดห้าร้อยครับ
มี
มันแย่งลูกดีตัวอย่างว่าจัง
ครับ มันมีลูกละ
บ่มีลูกถึงแย่งลูก
มีลูกอยู่แล้วเนี่ย
มี
มีอยู่จักเดือนละ
มันท้องแล้วครับ
ที่ว่างมมี
มันมันมันมีลูกมีลูกมีลูกน่ะ
ครับ เพราะว่าลูกมันทรงจิดิ้นเหรอแหมมัน ที่ออกเร็วๆนี้หรือเด็กบ่ครับ มันเป็นงัวแม่เป้าเด้ล่ะ
น้ำนี่บอกคือเล่น
แต่ว่าถ้าเป็นงัวนาคนะราคาย่อมเยาสิบเออสิบแปดห้าร้อย
เป็นนาคมา เป็นนาค ราคาสิบแปดห้าร้อยหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยโอ้ราคางัวไป
โครงสร้างก็ใหญ่ดีแล้วบัดนี้เออผมก็ซื้อเพิ่นอยู่นี่แหละครับผมเลยมาเปิดราคา
งัวก็คงสั่งไง เตี้ย ครับเปิดราคาอยู่นี่เลย
ครับ
อ่ะ ไปรุ่นเพิ่นว่าท้องประมาณจักเดือน
มันมันหลายเดือนแล้วท้อง
หมาเนาะเนาะ
เออ คันมันมาอีหลีเนี่ยมันสิได้หลายเดือนแล้ว
เออ เออ
เออ
เปิดราคาบ่สูง
เออ
ครับ
ผมว่าติวเออผมว่าติวมันดี
แข้งขาบ่มีปัญญาตัวเนาะ
มันจะออกลูกอีหลี
ครับ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยบาท หัวทองครับ
เจ๊เกมลั่นแล้วน่ะดีมันก็นั่น
เออ
ครับดีไปดีมากก็บ่ฮู้น้ำเขา
นมมันนั่นแหละเนาะ
ครับ มันค่ำนะตอนนี้
มันคำแล้ว คิดว่าสิออกเร็วๆนี่แหละ ครับ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยบาท
ครับ
ราคาต่อรองได้จังหน่อย
ครับ เออคุยกันได้จักหน่อย
<laughs> ครับคุยคุยกันได้นะครับ ขอเบอร์ครับ
ศูนย์แปดหนึ่งเก้า
ศูนย์แปดหนึ่ง
เก้าเจ็ดห้าศูนย์เก้าแปดสาม
ครับเอาไหมหนึ่งเอาทีหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่งเก้าเจ็ดห้าศูนย์เก้าแปดสามห้อยจอนคอนสารครับ
ครับห้อยห้อยจอนคอนสันนะครับ ครับ หัวทองนะครับ ราคาหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทนะครับ โครงสร้างใหญ่ๆ อ่ะครับ
ไปเย็นเทียบดู
เออ
เย็นเทียบงอลูก
ฮะ สิบหกพันตี
มันถือบ่ครับเนี่ยทายผมมงเนี่ยมันถือ
ก็ถือแล้วเนาะ
หัวซ้ำนี่มันถือบ่
ถึงแล้วเจ้าลองต่อเจ้าต่อวะ
ซื้อแล้วเนี่ย
ซื้อแล้วเตะ
เราซื้อนี่
โอ้ยก็พอซื้อแล้วเนาะ
มันถือบ่ซ้ำเนี่ยหัว
คอมันคือย่นดีแต่วะ
ประเทศไทยอ่ะมันจะไปอยู่ได้สบาย
มันถือหลาย
เด้อ่า
มันถือหลายเนาะ
อ่า
มันถือคักหลายนะ
ร้อยโลร้อยโลลงมาส่งถึงบ้าน
นั่นน่ะเขาจะเอิ้นหาทักษิณเด้อเศรษฐาเป็นตั้งแต่ซุมื้อเนี่ย
เออ เนี่ยเจ้าทายแล้วผมกวางยืนยืนงามมาทายลูกเขา
เขาที่สิมาเอา มา
ครับ
งามรุ่น
ซ้ำนี่เนี่ยปุ๊บเนี่ย
เออ
โอ้อีหยังกันมากมาย
เจ้าเยาเท่าไหร่ก็ว่าบอกราคาเจ้าที่ขายมันเนี่ยเจ้าซื้อแล้ว
เออ
ขายบ่ป่ะเนี่ย
ขาย
ขาย ขาย
ห้องเท่าไรป่ะเนี่ย
อ๋อสิบเจ็ดร้อยแล้วครับสิบเจ็ดพันแล้ว
เออสิบเจ็ดพัน
เออ
ซื้อซื้อเดี๋ยวนี้ขายเดี๋ยวนี้ก็ได้เนาะ
อ่าซื้อ
ขายนี่ก็ได้
อืมครับ
ครับ
มันก็มันก็พอ
เดี๋ยวร้อยร้อยโลถอยลงมาไปส่งถึงบ้าน อ๋อมันต้องแบบนั้นหรอของฉันในซูมือเนี่ย
โอ้ยุคทักษิณ
แมน
ผมส่งจนบ่แห้งแล้วย้อนนั่นเนี่ย
ครับซุมื้อเนี่ย
แมนของเสียเนาะ
เจ้าก็เฮ็ดให้ราษฎรเดือดร้อนแท้มึงดูเขาเฒ่าเขาสิเว้าเห็นบ่
เออแม่นด้วย ผมส่งหลายตัวดิ
นี่แหละครับ
อ่า
งัวราคาหมื่นหกเบิ่งเนี่ย
อ่า
โอ้ยหนังคอย่นดีเนาะ
มองดูตะกี้ซื้อเท่าไหร่ครับซื้อสามหมื่นสี่หมื่น
สามหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นพุ่นแล้วเออ
จะอยู่บ่
อยู่ในเกษตรกรมันบ่บ้านน่ะ
แค่นั้นครับ ที่ว่าให้
เนี่ยครับงามๆเลยครับ
อืม พอคุณว่านั่นเนี่ยปุ๊บเนี่ย
งามเลยลักษณะทุกอย่างเลย
ตะกี้ผมซื้อ ห้าหมื่นผมบ่ต่อเลยเหรอครับซ้ำเนี่ย ผมบ่ต่อเลยซ้ำเนี่ย
มันพอซื้อหลายเนาะงัวตอนนี้ ผู้ขายพุ่นแล้วเกษตรกรพุ่นลำบากเนาะ
เป็นได้ยุคเศรษฐากับยุคเนี่ยครับ สามตัวผู้ใดเป็นนายก
นี่ครับหนึ่งหมื่นหกพันบาท
ที่เว่าอะไรเนี่ยเนี่ยที่เขาให้ มาไกลตีหัวโล้นน่ะ
<laughs>
มาหัวโล้นน่ะไปบวช
รุ่นแม่ลูกนี่เท่าไรครับเนี่ย
ทำเสียไหมทำเสียไหม
เท่าไรครับ
เจ้าของ
เท่าไรแม่ลูกเนี่ย
มองเอาเดี๋ยวเอาสามพันหา
มองมองเอาอ่ะ
สองหมื่นสามพันห้าเติมเกียร์แล้วอีกสองก้อน
<laughs>
เติมเกียร์แล้วอีกสองก้อน
เอาตึมเกลือแล้วอีกสอง
แม่ลูกอ่ะ
เขาเลี้ยงบ่ดีไม่ได้กินเกียร์แล้ว
เออ
แม่ลูกอ่ะ หัวโล้นเนื้อ
โอ้มันมันอ้วนอยู่ได้ล่ะ แต่ว่าลูกมันลูกลูกตัวผู้หรือตัวแม่ครับ
ตัวเมียครับ
ลูกตัวแม่อีกครับ
ฉีดยาฆ่าพยาธิฆ่าเห็บฆ่าเหาหมออาสาภายในหมู่บ้านฉีดให้
เอาไปลูกก็เดี๋ยวเอาไปหลานเลยเออดู
สองหมื่นสามพันบาท
ดีแท้เป็นน้อย
อ่ะ แม่ลูก ลูกตัวแม่นะครับ อยู่ทั้งรถ
เบิ่งเอาอีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมันถือหลาย
ลูก ลูกตัวสีขาวๆ
ให้เขาซื้อต้มกินบุ่ะ
<laughs> เอาลูกเอาโชว์โชว์
โชว์โชว์ครับ
อ่า
อืม
ลูกตัวแม่ครับ
โอ้เป็นลำปีกะฮะ
ใส่ลำปี อีเป็นตัวน้อยแต่หาบ่ไว้เนาะ
บ่แม่นมันบ่เปลี่ยนแต่น้อย
ฮะ
เอ้ยเปลี่ยนแต่น้อย
เป็นแล้ว เป็น
ซื้อแม่นตัวนี้ละ
อ่ะ
จัด
เออ
บ่แม่นบ่แม่นเห็บเหากัดมัน
บ่บ่บ่ ซื้อหรอก ฮะ
เห็บเหากัดมัน
แม่น
เสียเฮารถ
ไม่เคยขายเลยซื้อเลย
เอาครับเปรียบเทียบราคางัวนะครับพี่น้องผู้ใดมีงัวอยู่ในบ้านนะครับ แม่นี่สวยๆงามๆเพิ่น ซื้อขายกันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันบาทครับ นะครับ อันนี้คือราคางัว นะครับ ผู้ใดมีงัวอยู่ในบ้านก็ลองเปรียบเทียบเบิ่ง
ครับครับ
ว่าอยากซื้อหรืออยากขายนะครับ ถ้าซื้อ ราคามันเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าขายก็เปรียบเทียบเอานะครับ ผมไม่ได้สอบถามหลายไม่ได้ถ่ายคลิปเอาแบบ เอาเบอร์โทรเบอร์อย่างเพิ่นนะครับเพียงแต่ว่ามาสอบถามราคาให้ให้ให้ได้รับรู้นะครับพี่น้อง ให้รับรู้ราคางัวนะครับประมาณเอานะครับ การทำคลิปของผม นะครับ อันนี้แม่ ใหญ่ๆครับสูงร้อยห้าสิบกว่านะครับ เจ้าของอยู่ไสเนาะ หางยาวครับ คุณน้องมาเท่าไหร่หนึ่งฮะ
ห้อง
ใช่เจ้าของคนปะ
ห้องสามสิบสองครับ
โอ้ห้องสามสอง
ครับ ทับได้มาสามเดือนแล้ว
ทับแล้วผ่านแล้วเด้อสามเดือนเนาะ ห้องสามหมื่นสอง ใหญ่ ใหญ่ๆคักๆเลยครับ สูงร้อยห้าสิบกว่า
หัวนมหานม
ฮะ นมติงติงฮะ นมติงเออ นมติงซื้อดอกเอา ห้องไว้สามหมื่นสอง ขอเบอร์ติดต่อนะครับ
ดกดกเอาเบอร์ไว้ให้เราแล้วดก
ศูนย์หกสอง หนึ่งสองสี่ ศูนย์ศูนย์เก้าเจ็ด
ออกมาขาย
อ๋อศูนย์ศูนย์สองเจ็ดเนาะ ครับครับครับ
เก็บขาบัวเลี้ยง ให้เอาออกมาขาย
อืมโอ้ใหญ่ยาว ท้องท้องสามเดือนแล้วเนาะคันว่ามันผ่านแล้วเด้ทับสามเดือนเนาะ ครับผ่านแล้วคันสามเดือน เบิ่งชัดๆนะครับ นมติงครับ นมสีติงนะครับแต่ว่า หมองอื่นก็สมบูรณ์ดี นะครับ ใหญ่สูง ครับ อ่ะจุงให้มันย่างมึงก็ได้ ท้องใหญ่ขึ้นจังน้อยนี่ก็ฝนตกมานี่หญ้าหลายๆก็อ้วนเท่านั้นเนี่ย โอ้บ่บ่บ่จอยคันๆแบบนี้
น้องผู้เฒ่าเลี้ยงน้องผู้เฒ่าขาผู้ดี
จังน้อยนี่ฝนมานี่ก็หญ้าหลายก็ ขึ้นเท่าละ
โยน่ะ
หวัดดีตาได้มาบ่มื้อเนี่ย
สามตัว
สามตัวอืม เดี๋ยวสิไปไทย ไป ไปของห้อยวิระก่อนครับ
อยากได้แต่สามสิบสอง
รู้ได้หรอเจ้าต้องรับประกัน
โอ้หาง
ซื้อไปแล้วต้องรับประกันบ่ไปมัน
เอารถผู้ใหญ่
หางลากดิน
เอาขายไหมคันสามสองผมซื้อ
อยากได้เท่าไรก็สามสิบสอง
สามสอง
ผมว่านั่นให้เรา
โอ้งามเลยครับ
เราเคยไปเอา
เออเคยไปเอาเปลี่ยนเปลี่ยนกันเรา
มา ประเด็นกันว่าถ้าถ้าบ่ติด
เจ้าขี่รถอย่างนั้นน่ะ เปี้ย
ครับ
มาหมายน้อยเดี๋ยว อยากกันไป บอกกันเอาดี
เตะอีจ้อยออกมาไกลอ่ะไอ้เก้าวันเนอะ บ่ไอ้ไอ้
โอ้ยหาง
ไง
พวงหางไงครับ
แต่ว่าสีบ่ดี สีบ่งามเท่าไหร่ดอกแต่บ้านเนาะมันบดอยู่
แต่ว่าหัวหัวนมดี
ถ้าอยากได้ครับบ่
ขายรถ
ครับเสีย แกผมซื้อไปหลายตัวเด้ เพิ่นว่าผสมผสมแต่หากบ่ติดแต่ตัวน่ะเพิ่นถ้าไปทับหัวน้องคอกติด
งัว งัวสาวบ่เนี่ยฮะ งัวสาวติ
ครับหัวสาวสาว
หัวสาว
โอ้มีใหญ่คักแท้ บ่ หางพวงไงเนาะ
แม่นครับหางลามดี
โอ้ยหางแม่
มักแท้วะ
เออครับ
โอ้ยอดจะเป็น
งามอีหลีครับ
เพราะว่าไอ้บัง หัวผูของเจ้ายังอยู่รถตัวนี้แม่นหรือ ตัวทับ
เออยังอยู่เหรอ
เออ
นั่นเหรอถ้าบ่ติดคือว่าเจ้าซื้อคือราคาเก่าน่ะ
อ่า
เรียกถ่ายเจ้าสองเหรียญเอา
ราคาสามหมื่นสองครับ
เจ้าขายแพงแพงเจ้าต้องแพงเด้
สนใจดอก เสียวกูว่าสน
สวยงามครับ
ขายถือนี่ถือเด้อ
หาง
ติดอ่ะ
หางเป็นพวงไงดีครับ
ซื้อขึ้นเขา ถ้าทำมาจอย
หางลากดินลากพื้น
จ้อยดอกของผมอยู่หันน่ะอี
เป็นพวงไงครับ
หยาเที่ยว
โคนกกหาง ครับ
เราแปดสิบ
ถ้าว่าซื้อซื้อขึ้นไหน ถ้าว่าเป็นสภาพแบบนี้
ให้จ้อยพ่อจ้อยเลี้ยวงัวน่ะ
บ่จอยหรอก
อยู่กับผมอ่ะ
แต่ว่าวันทั้งชาเขากับว่าเขาทั้งชาเขาอาจจะร้อยทับก็ได้
ทับเลี้ยวงัวน่ะทับเลี้ยวแต่ไม่ได้ติดบ่ทันติดงัว ผมชื่อจากนี่ไปสามตัวที่ตัวเราบ่ติดเชือน่ะไปไปทับ
อ่ะ
ไปทับหัวคอกไปติด
ครับ อันนี้คืองัวราคา สามหมื่นสองพันบาทนะครับเพิ่นกำลัง ต่อรองกันอยู่ครับ
ผมเคยไปเอา
มึงกูบ่ขาย
บ่ค่อยจะพาไปซื้อ
บรรยากาศการซื้อการขายการต่อรองกันครับ
เอาขวัญน่ะเอาขวัญเอาฟันฟันออกเอา
ควร
เอาฟันออกเอาเตียงเอา
<laughs> ห้องไว้เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ห้องไว้สิบ
เอา
ห้าเจ็ดร้อย
เนี่ย เออถึกถึกหนึ่ง ต่อได้อีกกันวะเนี่ย
บ่บ่ตัวบ่ได้
เอาบ่อยต่ออะไรดิ
ไปเท่านั้นเลย
มองสิบห้า
เอากำไรเจ็ดร้อยกันนี้เอากัน
โอ้
คือเดี๋ยวบ่บ่บ่ว่าสิบห้าร้อยอยู่แต่มองขายแท้ๆเนี่ย ที่ขายห้าพันห้าเนี่ย มีผู้ซื้อบ่เอิ้นมาบ่เนี่ย
เออ
บ่บ่ขายบ่ฮอดแล้วเราสู้
ไปไปไป
<laughs> ครับ <coughs> หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยบาท ครับ เปรียบเทียบราคาเลยครับพี่น้อง มีราคาเพิ่น ห้องไว้นะครับ เพิ่นมาหมองสิเอาแล้วครับ หมื่นห้า สูงอยู่ประมาณจักร้อย ร้อยสามสิบเหรอครับ อีเล่เพิ่นห้องไว้เท่าไหร่อีเล่
ห้องสิบห้าห้าร้อย
อ่าสิบห้าห้าร้อย
แล้วมาบอกว่า
หัวเล่
เออตัว ไปมีควายน้อยคู่นึงแม่เจ้าใส่หัวเจ้า ใส่หัวเจ้า
แม่นเบิดแล้วเนี่ย
มีตัวเพี้ยนกันบ่ ไอ้มันสูงกว่านะ
นี่ครับเพิ่นห้อง ห้องไว้สิบห้าห้าร้อยครับ เปรียบเทียบราคาบ้างนะพี่น้องเด้อ
เย็ดแม่ห้องไว้ซื้อครับ นี่มองขายแม่ ราคาห้องไม่มองขาย
อันนี้เพิ่นก็ กำลังต่อรองกันอยู่ครับ
ร้อยสี่สิบเจ็ด วัดแล้ว นิสัยดี
คุณด้วยล่ะ
ครับ
กำลังต่อรองกันอยู่ นะครับเพิ่นกำลังต่อรองอยู่
นิสัยดี ลูกเดือดล็อก ลูกเดือดล็อกวะเอกสารใบหลอดครบ
ยาว
ยังนะลูก ขาโทษขาทอนเอามาคืนผม ตำหนิมีบอก ทุกอย่าง
ครับ
เยิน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  เยินเยินเยิน
โอ้ล่ะโอ้หุ่นคุณคุณคุณเลยครับ อ่ะ ต่อรองเอาแม่ขันอยากได้
ต่อได้
เพิ่นมีหม่องขายอยู่แล้วเพิ่นห้องซื้อดอก
ส่งได้
เราทำท่าห้องสูงๆซื้อดอกเออ
ต่อกัน
คันซื้อไปเลี้ยงก็เป็นตะเลี้ยง เลี้ยงง่ายผู้หญิงก็เลี้ยงได้คันแบบนี้เนาะ ครับเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่นะครับให้เพิ่นต่อกันกันนะครับ
รับประกันตำหนิ
เดี๋ยวไปเบิ่งกันก่อนนะครับ
ว่าตอนไหนบุญ
จากเจ้าของมันอยู่ไสบุญน่ะ โอ้แม่ลูกครับ ใหญ่ ยาว แม่ลูก ลูกแดงแดงก็แม่อีกครับ ลูกตัวแม่อีก นี่ลูกด้วยครับ เพิ่นห้องไว้เท่าไหร่น่ะ
จักโมงจากสัตว์ตัว แบบนั้น
ห้องไว้เท่าไหร่ฮะดอม
ห้องไปเจ็ดหมื่นห้าครับแม่ลูก
เจ็ดหมื่นห้า
แม่ท้องได้อีกสามเดือนครับ
เอาแม่ท้องอีกต่างหาก เออ
รับประกันท้อง
แม่ท้องแล้วเบิ่งลูกมันแน่พุ่น <laughs> โอ้ยลูกสีแดง ทับพอดี แม่มันใหญ่มันยาวหลายเนาะ
ลูกก็งามนะลูกก็งาม ลูกมันก็งาม
ลูกมันก็งามเพิ่นห้องไว้เจ็ดหมื่นห้า แม่ท้องสามเดือน แม่ซื้อไปเลี้ยงมันจะเลี้ยงได้ไหม ราคาก็ต้องต่อรองเพิ่น เออคันมักก็แต่ว่าผมมักน้ำอีหลี
ลูกก็งามหลายวะ
ลูกมันงามหลายสีมันแน่นอนเลยเนาะ
ใช่ละเนี่ย เอาสิ้นดีก็ดีด้วยสิ้นมัน
<laughs> ลูกก็งามหลายลูกมัน
ลูกก็งามหลายวะ
โอ้
มันได้พออะไรบุต้นแหละเขาต้องขอเบิ่งใบนะเพิ่น
สิ้นมันรู้เท่าไหร่อาจารย์
สามร้อยกว่า
เอามันก็ได้สามร้อยจันหรอ
<laughs>
สิ้นดีพอเอาอยู่ ก็ได้ยำ
เจ็ดหมื่นห้า เจ้าของเพิ่น มาบอกราคาแล้วครับไปแล้ว นะครับ แม่ลูกโอ้แม่ลูก งามนะครับ ใหญ่ยาวอีหลีแม่ แม่ท้องสามเดือนครับ นะครับอันนี้ราคาที่เพิ่นเปิดไว้นะครับ เนี่ยคุณพ่อเจ้าของเพิ่นน่ะ ลูกพริกแดง ทับตัวได้ไว้อีก
แม่ทองเก็บสามหนึ่งครับ
นะใส่เค เอฟ สามหนึ่งไว้ นะครับ ทับเต็มของดีๆไว้ อ่ะ แสดงว่าเจ้าของนี่เพิ่นมักแต่ของดีๆนะเออ แม่นตัวเนาะเออ เบิ่งกกหางดูพุ่นน่ะ
โอ้ยผู้ซื้อก็สิมักของดีคือเก่านะ
เออผู้ผู้ซื้อก็ต้องมักของดีเนาะ
มักคือเก่า
เออ นะครับ
แต่ว่าสิบ่มักอยู่ราคากันเลย
โอ้ยสวยงามทั้งแม่ทั้งลูกครับ แม่ใส่ เค เอฟ สามหนึ่งไว้สามเดือนแล้วมันบอกครับ สามเดือนแล้วรับประกัน โอ้งามอีหลีงัวแม่นี่ เจ็ดหมื่นห้า ราคาต่อรองได้เนาะครับ
ต่อได้ครับต่อได้
ต่อได้ ต่อเลยคุณพ่อ <laughs> ขอเบอร์นะครับ
ศูนย์หกหนึ่ง สองเก้าห้า สองสามสองหนึ่งครับ
ครับห้อยดอมนะครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ งวงงามๆเลยครับงามทั้งแม่ทั้งลูก แม่นี่โอ้โห เบิ่งแตลูกก็กินขาดเพิ่นว่า
ห้อง
เจ็ดหมื่นห้าครับ รับประกัน ท้องอีกสามเดือน
ห้องหัวหน้าเด้อ
เห็นพวกไอ้น้อยเนี่ยเสื้อดำนะ
เนี่ย ของห้อยห้อยดอม แม่กระทับ เค เอฟ สามหนึ่งไว้
ครับ
ครับ อันนี้ลูกลูกลูกพริกแดงครับ
เจ็ดหมื่นห้า
ครับ
มันบ่สูงโพดเด้อเจ้านายราคานี่
ก็
ตอนนี้
ต่อรองเพิ่นตัว
เออ
เออ ครับก็ลองเบิ่ง <laughs> ครับ
บ่ละมันขายกันเลย เป้าว่าหมองขายเลย ถ้าขายนั้นผมก็ขายไว้ว่าผมหมองขาย
อ้าวครับ ต่อรองนะครับ ครับบรรยากาศการซื้อขายมื้อนี้ก็ ผมเบิ่งแล้วคึกคักดีนะครับตอนนี้ก็เริ่ม เบาบางแล้วครับ เริ่มทยอยออกแน่ครับ งัวผมบ่ได้ถ่ายหลายแล้วครับมื้อนี้เพราะว่า ไปหาสอบถามราคาแล้วก็ ถามเพิ่นซื่อๆหาหม่องนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเริ่มออก ราคาหม่อง พอซื้อพอต่อพอขายก็มีอยู่ครับ ราคาก็ได้ เจ้าของบ่อยู่นะครับ อ๋ออ๋ออ๋อ แมวเอาขึ้นรถติหรือไปไหน อ๋อขายแล้ว เท่าไรหูเนี่ย ฮะ สองหมื่นสี่ นี่ครับขายแล้วเรียบร้อยแล้ว เท่าไหร่ ครับสำหรับการถ่ายทำคลิปมื้อนี้ผมก็สิขอจบคลิปไว้นะครับ อยู่ที่ตลาดงัวควายบ้านจำมืน ตำบลบ้านเดืออำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิครับ สิบเจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับวันอาทิตย์ มีทุกวันอาทิตย์ครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับช่องน้ายาคนเกษตรนะครับ ฝากกดติดตามฝากช่องน้ายาคนเกษตรครับพี่น้อง การถ่ายทำคลิปก็ มา หาสอบถามราคางัวนะครับที่ประเมินราคางัวให้พี่น้องได้รับรู้นะครับ ไปเปรียบเทียบกับราคางัวเฮาที่อยู่ในบ้านนะครับ ถ้าเฮามีอยู่แล้วเปรียบเทียบว่า งัวโต แบบนี้ราคาซ้ำนี้นะครับว่าราคางัวมันก็ถือถือหลายๆครับ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ จบไปแค่นี้นะครับพี่น้องนะ น้ายาคนเกษตรสวัสดีครับ